บรรยากาศฝนตก ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเย็นสบายดีมากเลยนะคะเนี่ย นู่นต้นไม้ต้นหญ้า โอ้ เขียวชอุ่มไปหมดเลย เย็นสบายนะคะ เดี๋ยวเราไปทำปลาส้มกันดีกว่า หิวปลาส้มนะคะ อันนี้ไปซื้อปลาตะเพียนมา ได้มา2แพ็คเนี่ยแหละค่ะ แพ็คละ4ตัว 4-5 ตัว มันก็จะมีไส้อยู่ข้างในอยู่ แล้วมันจะมีรูตรงนี้เล็กนิดเดียวอ่ะ เวลาจะยัดเข้าไปเนาะ ทำปลาส้มเหมือนจะยัดข้าวยัดกระเทียมเข้าไปอ่ะ มันรูมันเล็กนิดเดียวนะคะ มันยัดไม่ถนัดมือไง ผึ้งก็จะมาเปิดแบบว่ากว้างๆแบบนี้เลย เขาเจาะมาให้แค่นี้แหละ มันเล็กเกิน ผึ้งยัดไม่ได้ ผึ้งก็มาเจาะ เปิดให้กว้าง แล้วก็ล้างไส้มันออกเนี่ย มันมีไส้อยู่ เพิ่งนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟเสร็จเมื่อกี้นี้ หลังเลิกงานกลับมาอย่างนี้ก็จะชอบทำอาหารเอาไว้กินในวันถัดไปนะคะ ส่วนมากก็จะทำอย่างนี้แหละค่ะประจำ เพราะว่าเวลาเหนื่อยๆงานกลับมาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีอาหารแบบว่าวางอยู่ตรงโต๊ะเลยเนาะ ผึ้งก็จะทำอย่างเงี้ยแหละทุกวันทุกวันนะคะ ทำของวันนี้เอาใส่ตู้เย็นไว้กินวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็จะทำอย่างเงี้ยประจำเลย คั้นเกลือนะคะ ก็จะโรยเกลือลงไปเลย อันนี้ก็ใส่ไปได้เยอะแล้วแหละ คั้นบีบี โอ๊ย ข้าวเหนียวล้างน้ำแล้วนะคะ ล้างน้ำเปล่า ล้างเอาความเหนียวเหนียวออกอ่ะ อันนี้เราก็จะมาปั่นกระเทียมกันนะ กระเทียมหัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้โห ปอกง่ายๆนะคะ ถ้ากระเทียมแบบเนี้ย หัวมันใหญ่ดีไง มันปอกง่าย ปั่นแล้วก็จะเอาไปผสมกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่ล้างน้ำยางออกเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะเอาไปผสมกัน อันนี้ก็จะปั่นอีกสักนิดสักหน่อย เพราะว่ามันยังเป็นก้อนๆอยู่ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเอามาผสมกันกับข้าวเหนียว ใส่กระเทียมแล้วก็จะใส่รสดีไปด้วยอะค่ะ ส่วนมากทำอาหารผึ้งก็จะใส่รสดีรสไก่ ทอดไปทีเดียวได้กินทั้งปลาทั้งข้าวเลยนะคะ กลมกล่อมอยู่ในตัวเดียวกันเลย เราก็มาคั้นกันเลย อันนี้ก็จะใช้มือนะคะ เพราะว่าเราทำกินเอง คั้นก็ไม่ได้ใส่ถุงมือก็จะทำตามสะดวกของตัวเองเลยเนาะ เราก็เติมเกลือไปนิดนึง แล้วก็เอามาคั้นให้มันแบบว่ากลมกล่อมนะคะ ให้มันเข้ากัน เป็นคนชอบกินไส้เยอะๆนะคะ ก็เลยคั้นเยอะนิดนึง คั้นไปก็น้ำลายไหลไปเพราะว่าต้องรออีกหลายวันกว่าจะได้กินนะคะ ก็เลยแบบว่ายัดแบบว่าโอ้โหแบบว่าจุใจเลยนะคะเนี่ยดูดิ โอ้ข้าวเหนียวติดไม้ติดมือเต็มไปหมด อันนี้เราทำกินเองเนาะเมนูนี้สำหรับผึ้งเองนะนานๆที่ผึ้งจะได้ทำกินสักทีนึงต้องรอแบบว่าความขยันจริง ๆ พอมันเหลือเศษเศษติดไม้ติดมือก็เอามาประคบบนตัวปลาอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ห่อถุงเอาไว้ไม่ให้กลิ่นออก ยัดเสร็จแล้วก็ลูบๆที่ตัวปลาด้วยเนาะแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ3วันก็ได้กินแล้วผึ้งก็จะเป็นคนชอบกินเปรี้ยวหน่อย ก็จะเก็บไว้นานนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันตอนทอดนะคะ ในคลิปต่อไปว่าทอดออกมาจะน่ากินหรือเปล่า